ดึกแล้วยังไม่หลับเข้า วาย ที Studio เพื่อที่จะไปดู Analytics และก็จะดูสรุปประจำสัปดาห์มาแล้วกดเข้าไป นี่คือกิจกรรมที่ทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วิดีโอสามรายการ ช็อตสี่รายการ มีผู้คนเข้ามาดู หนึ่งจุดหนึ่ง จำนวนผู้คนที่ดู และคุณมีผู้ติดตามใหม่เจ็ดคน นี่คือช่องทางที่ผู้คนพบคุณ ฟีดช็อตวิดีโอถัดไป หน้าแรกของ YouTube นี่คือสิ่งที่ผู้ชมได้รับชม ควายไทยยามเย็น ดอกไม้ประดิษฐ์ กระเพราไก่ส้มตำไก่ปิ้ง ผู้คนไม่เพียงแค่ดูเท่านั้น แต่พวกเขายังมีความมีส่วนร่วมด้วย เก้าสิบเอ็ด การกดชอบ สอง การแชร์ แปดสิบห้า ความคิดเห็น คุณสร้างรายได้ สามจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเขาก็บอกว่าคุณมีรายได้ สี่จุดหนึ่งห้า ดอลลาร์แล้วในเดือนนี้ นี่คือสรุปประจำสัปดาห์ สิบเอ็ด กันยาถึง สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมา มาเล่นเกมกันวิดีโอใดมียอดดูสูงสุดที่ผ่านมา ควายไทย นี่วิดีโอนี้ได้รับยอดดู สามร้อยสามสิบห้า ครั้งในสัปดาห์ที่ผ่านมา เย่เย่เย่อ่า เขาก็จะบอกว่ากลับมาดูในสัปดาห์ถัดไปกดเสร็จสิ้นนะครับ เราก็ดูสรุปประจำสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ